ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้จะพามาชมงาน rack ท้ายกับ rack หน้าของเจ้า YAMAHA PG-1 นะครับตัว rack ท้ายเนี่ยผมใช้เป็นเหล็ก 6 มิลนะครับก็มาต่อกับกันตกเดิมเขานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ rack ท้าย สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีเครื่องมือก็ พอจะเชื่อมเหล็กเป็นหรือว่าทำเหล็กเองได้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูได้นะครับผมก็จริงๆผมชอบทรงที่มันไม่ค่อยสูงมากเวลาใส่กล่องจะได้ดูแบบไม่โยงนะครับ ผมก็จะยกหลบ ไฟท้ายเป็นสักนิดนึงนะครับประมาณ2เซนนะครับเหลือจากไฟเลี้ยวประมาณ1เซนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นงานเหล็กนะครับยังไม่ได้ทำสีนะเป็นงานดิบๆนะครับ ก็เป็นงานตัดเจาะโดยใช้หินเจียนะครับเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้เลยไปดูแหลกหน้าครับแหลกหน้าผมใช้เป็นเหล็ก3มิลนะเพื่อนเป็นเหล็ก3มิลนะครับ นะ เป็นเหล็ก3มิลแล้วก็เอามาตัดมาเจาะเองเหมือนกันนะครับก็สั่งเหล็กแผ่นมาจากออนไลน์นะครับตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า ใช้เป็นเหล็ก3มิลทำเหล็กท้ายก็ได้นะครับมันก็มีความแข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าตอนที่ผมทำเหล็กท้ายเนี่ยผมหาเหล็ก3มิลไม่ได้นะครับแล้วก็ ผมสั่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานผมก็เลยใช้เป็นเหล็ก6มิลทำไปเลยนะครับ ก็เลยเอาเหล็ก3มิลเนี่ยมาไว้ทำเหล็กหน้านะครับ ซึ่งทรงมันก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมมองจากด้านหน้านะครับก็ขึ้นไปเสมอกับตัวเรือนไมล์พอดีนะฮะ เป็นเหล็กเส้นนะครับตัวบนผมยึดกับน็อตโช้คนะฮะ นะครับ ตัวล่างผมยึดกับโครงของไฟหน้านะครับที่เป็นเหล็กนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับ เน้นใช้งานทำใช้งานเองนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ อยากจะทำก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับผม หรือว่าแร็คท้ายนะครับทรงแบบนี้นะครับทรงประมาณแบบนี้นะครับเพื่อนๆสนใจเนี่ยถ้าเป็นพวก110i ตัวเก่านะครับกับ YAMAHA PG-1 เนี่ยผมสามารถขึ้นให้ได้เลยเพราะว่า ผมมีรถอยู่ที่บ้านนะครับมันก็สามารถขึ้นกับรถได้เลยนะครับเพราะผมไม่มีจิ๊กไม่มีแบบนะครับแต่ถ้าเป็น 110i นี่ก็จะขึ้นได้เฉพาะตัวเก่านะครับแต่ทรงประมาณนี้เลยนะครับ นี้ใช้หินเจียตัดนะครับงานมือก็อาจจะดูไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ขัดอีกนิดนึงแล้วก็ จะทำสีนะครับผม ประมาณนี้ครับ